ครับ
ครับสวัสดีครับเพชรนาเรือง ส.รุ่งศักดิ์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนหนึ่งเต็มๆเลยครับ
อ่าก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.รุ่งศักดิ์ครับ
ค่ายนี้อยู่ตรงไหน
อยู่พระรามสอง
พระรามสองนี้เอง มีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมเรามั้งครับ
มีเพื่อนๆพี่ๆในค่าย
อ่าพวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ อายุยี่สิบสี่
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ปล่อยห้าสิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
อ่ะวันนี้เราต้องมาเจอกับเทงามนะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกับเขามั้ง
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเทงาม วางเกมวางแผนไงดี
ก็ชิงออกอาวุธก่อนครับ
อ่าก็ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขวุฒิเขาเบอร์ทีทีนึง
ครับ ครับผม
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่วันครับ
ออกไปต่อยวันมาเป็นไงบ้าง
แพ้น็อกครับ
ออกไปว่าแพ้น็อกเนาะแล้วอย่างห้ายกห้ายกต่อยไหนไว้ก่อนไปวัน
ต่อยที่อ้อมน้อยครับ
ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับเพชรกะเอเก้ามงคลครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อก
ชนะต้องไปด้วยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าวันนี้ต่อร้อยสิบหกเนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
สบายครับผ่าน
มาผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเนาะ
ครับผม
คุมมากี่กิโลครับ
คุมมาประมาณสี่ห้ากิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ห้า ห้าสิบห้า
คนจังหวัด
คนจังหวัดอุบลราชธานี
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวอุบลช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะอ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ